ปลาโกอร่อยจริงใช่ป่ะหยอย
เอาเรื่องนี้ก่อน
เรียกไอ้นี่
เอาเอาเอาเรื่องนี้ก่อนไปให้มันเคลียร์ๆไป
ไปเรียกมันเลย แล้วเบิร์ดมีสบู่บ้างใครมีสบู่บ้าง
เรียกมาได้จุก
เรียกไอ้เจดไก่ก่อนครับ
เออ
ไอ้เจดก่อนมึงลุงเรียกไปดิ เออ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 เฮียอะไรสัตว์นี่ทำเสียง
มีสบู่บ้างมีสบู่บ้าง
ปัญญาอ่อน
โอ้ห้าร้อยลูกแม่งของจริงไหวเฮีย
เดี๋ยวมันคุยก่อน
ไม่เห็นไม่เห็นเจ้าของจริงแล้วผมเปิดห้าร้อยตามนะ
แต่ของ
มาได้ไป
สองที
เนี่ยทีละห้าร้อยกล่องจูนกล่องจูนรถรถไอ้เหี้ย
มึงต้องให้มันเดินมาหามาคุยกับมึงเหรอสองคนมึงอะ
ไม่ไม่ครับลุงผมไปเอามา
ไม่ใช่แบบเอาปัญญาอ่อนได้แจ้งขอโทษที่อะไรปัญญาอ่อนนะไอสัตว์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กูเอง
แจ็ค แจ็คเพื่อน กูกูกู
ไอ้จุกมานี่
กูขอโทษเพื่อนเราเรื่องแบบนี้จะจะไม่เกิดขึ้นอีกเพื่อน
ใส่ใส่ซองแก๊ปดีกว่า
กูผิดไปแล้วเพื่อน พร้อมจะ
ลงมาครับลุงลุงลงมา
ปรับตัวใหม่เพื่อน
เฮ้ยเอาเลยตามสบายชิวๆกูไม่ได้เป็นอะไรหรอก
หายโกรธกูแล้วใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับใช่ครับ
มาลุงนั่งนี่ที่ตัวเองนี่
ไม่เอาไอจุกจะปัญญาอ่อน
อ่ะว่าอะไรพี่ติ๋วอะไรกับพี่ไม่รู้เห็นป่ะ
เอาขอโทษด้วยเพื่อนในเมื่อวาน
ไม่ได้ขอโทษหรอกไม่ได้ผิดครับกูผิดเอง มึงอย่าเพิ่งสำนึกตอนที่ มันสายไปแล้วดิ
ไม่มึงทำอะไรไม่คิดเว้ย <coughs> มึงมึงก็เห็นไอ้จุกตอนตอนแขวนพี่โอมแล้วไม่ใช่หรอ อ่ะมึงให้พวกมันมาขอกูอ่ะมึงจะให้กูปฏิเสธมันยังไงวะกูก็เลยโยนให้ไอ้เฮียแจ็คนะเพราะมันเป็นมินิเฟล มึงลองกูคิดมึงลองคิดดิถ้าสมมติกูปฏิเสธมันอ่ะแล้วพวกมันจะทำหน้ากันยังไงอ่ะ
ครับลุงผมผมคิดน้อยไปครับ
เหมือนมึงเอาความลำบากใจให้คนอื่นอ่ะไอ้เหี้ยแล้วสนุกตัวเองอ่ะ
ไปหาเปิดร้านปลาทองโกแถวบ้านลุงดีกว่าเผื่อรวย
ตอนเวลากูให้มึงพูดอะมึงไม่พูดเว้ย ตอนเวลาที่กูไม่คุยกับมึงอะมึงเสือกอยากพูดขึ้นมา กูไม่รู้หรอกนะความสำนึกของมึงอะ สำนึกจริงหรือว่ามันเฟกกูมึงคิดว่ากูดูไม่ออกเหรอว่าอันไหนที่มึงแบบ พูดออกมาจากใจกับพูดออกมาเพื่อความแบบจะเอาใจให้กูแบบกลับมาคุยกับมึงเหมือนเดิมอะ
เฮ้ยเชี่ย
ขอโทษจริงๆเพื่อน
ไม่ได้เป็นไรหรอกกลับไปทำหน้าที่ของพวกมึงเถอะ
ไอ้เบิร์ดก็เปิดไม่หยุด
หย่อยเรื่อยจุงให้หน่อยเดี๋ยวหย่อยนั่งอยู่ข้างหลังใช่ปะ
ว่า
จากเนี่ย
ว่าครับพี่
ไลออนอะ
เดี๋ยวผมเรียกมาครับ
ต่อไปนี้คำหยิกของอาตี๋จะเปลี่ยนไปจากยิกยิกยิกจะเปลี่ยนเป็นแจ็คแจ็คพี่ของปาท่องโก๋ยี่สิบดิ ลูกชิ้นยืนกินดังลิซ่าปาท่องโก๋ดังเพราะแจ็คห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เล่นมุกเคียอะไรมึงเนี่ยฮะ ไม่ใครมีเบอร์ไอ้ส่งบ้างอ่ะ
นะครับ
บอกไอ้ส่งมันโทรหากูดิ
อ๋อบุญส่งรับ
ไป มันบอกอยู่ว่ามันจะขอลา ไปทำนครบาล ก็เลยบอกว่าไปคุยกับลุง แต่โทรก่อนมันอยู่หรือเปล่า
อ๋อ เบอร์ใครไม่เคยจำได้ทุกคน เจงโฮเอหมอแบรนด์ระดับโลกครับ
มันไม่อยู่โทรไม่รับ
จ่ายแล้วมันมายัง
กำลังมาครับพี่
นครบาลลายบ้านลายห้องน้ำเว้ยสมัยนี้ทำไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยกูบอกเลย ยาก เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วว่ะทีมงานใหม่ว่ะทีมงานแฟมิลี่อัปเดตว่ะรถชมพูเขาคือใครกัน ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยทีมงานแฟมิลี่ว่ะไอ้สัตว์ มาแล้วว่ะคนดูแลเพจว่ะ เริ่มงานแล้วว่ะเริ่มงานแล้วว่ะ เริ่มงานไปจริงแล้วว่ะ นี่คนเก่าแอดมินคนเก่าดูดูนี่แอดมินคนเก่าอะครับแอดมินเพจ เอ็กเองจะใครเรา
ตำรวจครับขอดูสีชมพูหน่อยเดี๋ยวมันขยับยังไงอะ ตรงหัว
หูหูหูมันขยับได้พี่หูอะ
ตกรอแป๊บ
ได้มาแล้วครับพี่
เนี่ยสีชมพู
เชี่ยน่ารักว่ะ
สวัสดีครับ
ขยับนะ
มึงสองคน น่าจะยังไม่ถึงเวลา
ครับ
ครับพี่
เย็บได้นะครับนะหนึ่งเก้าแปด ครับ
เออ ประมาณนั้นแหละที่กูจะบอก
ห้าสองห้า
โอเค
โอเคครับพี่
มึงไม่ต้องห่วงกูหรอก
ครับ ผมก็เหมือนเป็น
อยู่ มึงก็อยู่ใช้ชีวิตของมึงอะ ใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ใช่ว่ากูปฏิเสธมึงไปรอบนี้แล้วมึงจะแบบเอ้ยหมดไฟที่อะไรเงี้ยมึงก็ทำตัวของมึงเหมือนเดิมอะ
โอเคครับพี่
ได้ครับ
ระหว่างนี้มึงจะเดินทางไป หาประสบการณ์หรือว่าอะไรเงี้ยตามทางมึงเลย
ลุงใส่หัวสีชมพูแล้วคุงี้หนูโต้ยมากครับลุง
อยาก หาประสบการณ์แก๊งไหนอะไรเงี้ย ก็ลองดู มึงอาจอาจอยู่คนเดียวแล้วมึงเบื่อ
ได้ครับพี่ ขอบคุณครับ
อ่ะคันจมูก
มึงไม่ต้องนั่งหรอกมึงยืนอ่ะกูไม่ได้สูงส่งอะไรขนาดนั้น
โควิดมาเนี่ยไอ้เหี้ยคันจมูกจัด เนี่ยอย่างพวกมึงเนี่ยมึงถ่ายรูปกันเนี่ยไอ้เหี้ยใครเขาจะกล้าใส่เสื้อ เจ เค วะไอ้เหี้ยหรือดูไว้ไว้สัตว์อันนี้น่าจะดูไว้ป่ะไอ้เหี้ย หรือว่า เจ เค วะ เนี่ยใครเขาจะกล้าใส่กันออกมากันมึงถ่ายกันแบบชิบหายเลยไอ้เหี้ย
ประมาณนี้
โอเคครับพี่
ไว้ถึงเวลา
กูเนี่ยคนนึงยังไม่กล้าใส่เลย
ถ้ามันถ้ามันใช่อ่ะเดี๋ยวก็ใช่เว้ยน้อง
ไอ้เหี้ยดูไว้กับ เจ เค เนี่ยโดนทายบ่อยๆไอ้สัตว์ใครจะใครใครใครเขาจะกล้าใส่วะเนี่ยไอ้เหี้ยดูไว้กับ เจ เค ด้วยไอ้เหี้ยเดินด้วยกันไอ้สัส
โอเคครับขอบคุณครับพี่
ไอ้สัตว์ กำลังทำหน้าเบอร์เบอร์อยู่แล้วโดนแอบถ่ายนี่เหี้ยจัดเลยนะผมบอกให้ มึงถ่ายไปมึงเบลอร์ได้เขาด้วยเดสัตว์
ขอขอโทษด้วยไว้น้อง
เบอร์หน้าทุกคนเขาอาจจะไปไหนเหี้ยไปลงอ่างอย่างเงี้ยหรือว่านัดไปเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สองคนเนี้ยใช่ไหมมึงดูสองคนเนี้ยไอ้เหี้ยอาจจะเป็นแบบกิ๊กเขาก็ได้ไอ้เหี้ยหรือว่า อะไรก็ได้ไอ้สัตว์มึงไปถ่ายรูปเขาอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเมียหลวงเขาจับได้หรือว่าไอ้เหี้ยอะไรชิบหายเลยนะไอ้สัตว์ เผื่อเขามากับกิ๊กเขาหรือว่าเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยไอ้สัตว์มึงต้องดูด้วยนะหนีออกจากนอกบ้านหนีเมียเที่ยวอย่างเงี้ย มึงถ่ายมึงก็ต้องดูด้วยนะเว้ยสัตว์ไม่ได้ถ่ายมั่วซั่วโดนแจ้งจับไปอีกซวยนะ
ไม่ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีสบู่ปะไม่มีใครมีสบู่เลยปะ
มีพี่พี่เล็กแหละ
เลขสี่น้อง
เขาเร็วซันเดย์ว่า
Thank you.
You're welcome. Oh, I have I have
ไม่ เป็นไรครับ
What What your number? What your number?
Three four six
กูลืมบอกว่าเนี่ยกูตัดสินใจ
พ่อเป็นฝรั่ง
อันนี้กูตัดสินใจเองนะมึงไม่ต้องโทษมึงไม่ต้องคิดว่า
ใช่พี่พ่อเป็นฝรั่ง
กูตัดสินใจนะ
อันนี้เรื่องจริง
ครับพี่ผมเข้าใจครับ
เออ
ได้เหรอพ่อเป็นฝรั่งเลยเรื่องจริงเหรอ
อันนี้เรื่องจริง
โทษด้วยนะเว้ยน้อง
ไม่เป็นไร
ระวังด้วยนะถ่ายรูปใครอ่ะ
ครับพี่
เล่นไปไม่รู้ไงไอ้เฮียว่ามันแบบจะเป็นแบบเนี้ยอะไรปะเอออันนี้กูว่าผิดมีส่วนผิดด้วย
ไปหาแจ็คไปเด
ขอบขอบคุณมากครับพี่เดี๋ยวผมงั้นเดี๋ยวผมไป
ให้เปลี่ยนเสื้อก่อนดีกว่า
โอ้โรเบิร์ต is me
โอเค
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีอะกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เขาข้างว่าตน